สวัสดีค่ะพี่น้องมาแล้วเด้อค่ะเด้อโอ้ถนนมือนี้มา สวัสดีค่ะมาหาลูกก่อนมาเบิ่งลูกได้หยังกินน้อเมื่อวานไปเห็นหน้ามีแต่ผู้คิดฮอด
อ้าว
สวัสดีค่ะลูกสาวสวัสดีค่ะโม่เพิ่น
สบายดีแม่น้อย มามามาจะใช้นี่ฮะ
ปาดมาแต่สำนักงานเอาของไปแล้วก็มาบัดนี้มีมึงได้หน่อไม้ปาดโถ
โอ้ มามาแกงหน่อไม้ใส่ละ
ผู้ใดแกงลูกอีหลาสิแกงติ
อันโดยแม่น้อย
โอ้แกงใส่หมูน้ำบ่มื้อนั้นคือเฮากินมื้อนั้นบ่หลาย
แกงใส่หมูนำแม่น้อยว่าแม่น้อยมักกิน
แม่นมักใส่หมูเฮาต้องใส่หมูเนาะลูกเนาะ
โดย
แม่นแม่นแม่นเจ้าของก็สิคืออยู่บ้านตัวได้กินแล้ว
กดออกอยู่ว่าตู้ เอ ที เอ็ม มื้อนี้
<laughs>
แนมก่อน
ได้ได้ได้อารมณ์ดีอารมณ์ดีมื้อนี้ เอ ที เอ็ม เฮาอารมณ์ดี
กดได้อยู่เนาะ
โยได้ได้เอ
หลายๆก็จักสองอันสองสามคะแนนพอได้อันซื้ออัน
ที เอ็มเฮา แม่ จ้าเดี๋ยวแม่สิไปซื้อดอกมาโอ้ผู้ใดก็ถามหาอีหล่าไอ้กินข้าวเมื่อวานนี่ผู้ใดก็ถามหาคำลาคำลาเลยว่าคำลาพักผ่อนมื้อนี้คำลาไปทารุธุระแม่เลยว่าจังซี่
หมู หนูไปหาหมอแก้ว
จ้า
ไปอันบ่ได้ไปหาเพิ่นเจ็ดเดือนแล้ว
หมอแขวพี่น้องรู้จักบ่หมอแขว
หมอ หาหมอฟัน
เออก็ว่าซั่นได้แม่ลูกหมอแขว
แล้วก็ไปหาอันเบิ่งอันกล่องอันใส่ไม้เลย
เออมันยังรักษาง่ายมันยังบ่เสียง่ายเด้คันมีกล่องอ่ะ
เพราะว่ามันก็แพงสำหรับหนูแพงที่สุดในชีวิตหนูบ่เคยมีแบบนี้
แม่น โอ้ยเนาะลูกได้ฮอดไม้มาแล้วบัดนี้โอ้พี่น้องเอ้ยบัดนี้คือสิบ่ว่างบ่ถิ่มหาได้ได้บ่ลูกได้ซื้อได้บ่บัดนี้
มันก็แพงอยู่แม่น้อยกำลังเบิ่ง
กล้อง โอ้กล้องมันน่ะ
เบิ่ง โดยแพงอยู่เงินบ่พอบัดนี้
โอ้ยก็เลยบ่ได้จ้อย
บ่ได้จ้อย
โอ้ยเนาะ
แต่ก็สิเบิ่งราคาถูกๆอยู่แต่ว่า
อืม
กำลังแบบ
เราต้องซื้อมาใส่มาเก็บไว้เนาะเพราะว่าบ่งั้นมันสิเสียเสียดายของแพงเฮา
โดย เพราะว่าเป็นของขวัญแม่พรซื้อให้หนูแม่วิไลพรราชวงศ์
จ้า แม่วิไลพรเนาะซื้อให้เนาะแม่ฮัก
ค่ะพี่น้อง ก็เป็นไม้ตัวแรกแล้วก็ก็ช่วยเราหาเงินหาคำแบบนี้นะ
แม่นแม่นแนวมันสิได้นั่น
แม่ก็ให้เครื่องมือทำมาหากิน
แม่นโอ้
ดีใจพี่น้องเราก็ต้องรักษาไว้บ่ให้มันสึกบ่ให้มันหลอนี่นะ
บ่นั่นโอ้ แม่น แม่นคันเราบ่รักษาบ่เก็บดีๆมันก็สิพังเนาะลูกเนาะของ
หนูนอนแต่ละมื้อเอาผู้ชายไว้เทิงหัวพู้นพี่น้อง
<laughs> ไม่เพิ่น
ให้
อุตส่าห์
เอาผู้ชายไว้เทิงหัวพู้นน่ะ
เออปานนั้นเห็นบ่ลักเก็บดีๆเด้เพิ่นเก็บของดีเพิ่นน่ะเก็บของดีเมียนดีพี่น้องอันเด้อบัดนี้ เอฟ ซี เอ้ยลูกสาวก็อยู่นี่ล่ะบ่ได้ไปไสดอกค่ะลูกสาวก็เลย
แล้วก็ไข่มุกเมื่อเมื่อเมื่อส่งไข่มุกแน่หมู่บ้านนี่ค่ะพี่น้องเพราะว่า
โอ้ไปส่งไข่มุกก่อน
ไข่มุกกลับบ้าน
ไปส่งไข่มุกก่อนแล้วก็จังนั่นจังมาเดี๋ยวสิไปซื้อเครื่องมื้อนี้ลูกสาวสิอัน
เพราะว่า
โชว์ฝีมือมื้อนี้
คุณย่าน้องไข่มุกอันบ่สบายค่ะพี่น้องเพิ่นเบาหวานขึ้น
อืม
น้องต้องกลับบ้าน
จ้าพ่อแม่มาเป็นหมู่ย่าล่ะเมื่อวานนี้ออกไปขายของตั้งบ่ายสองเมื่อวานนี้
มีหยังก็ช่วยเหลือกันพี่น้องเอ้
แม่นอยู่
ย
เบิ่งซอยกันเบิ่งอีหล่าเอามาแล้วบ่ได้ยากเด้พี่น้องนั่งปอกเองเฮ็ดเองเฮ็ดเองเบิดนั่นสิแกงเองพร้อมโอ
แล้วก็สิแบ่งไปให้ทีมงานนำพี่น้อง
้ โอ้สิเอาไปสำนักงานเนาะสิเอาเข้าไปสำนักงาน
กินนำกัน
โอ้พี่น้องเอ้ยแกงหน่อไม้ใส่หมู ฟังเบิ่แกงหน่อไม้ใส่หมูได้มื้อนี้ในป้าหน่อยกับหัวก็เกิดมาก็เคยกินมักไปบ้านคำลาไปกินร้านแม่ขาวเอ้าแม่นอยู่ติคือบ่เคยมีว่าจะไปกินห้วยแซ่บ
อันนี้เพิ่นเห็นหนูว่าอยากกินแกงหน่อไม้เพิ่นก็เลยฝากมาให้
เออสิฝากมาให้อยากกินแกงหน่อไม้แม่นอยู่เพิ่นแกงใส่หมูเฮ็ดคือบ้านเจ้าของมันก็แซ่บไปเนาะ
อยากอยากเว้าอีหลีได้ขึ้นฮอดแบบอยากแฮง
เดี๋ยวอันเนาะอย่านั่งเดี๋ยวแม่สิเบิ่งเขานั่นแหละบ่มีเดี๋ยวแม่สิไปเก็บเอาใบมัน
มีอยู่แม่ยานางขาดแต่อันผักขะแยงแล้วกับผักอิหยังเกาะ
ผักขา
ที่ ผักคะกับผักอิหยังเกาะ
ผักชะอมผักกะแยงผักอีตู
บ่ แม่แม่หนูแม่น้อยว่ามันหอมๆมันนะผักขะแยะบ่
เออผักกะแยงน่ะนะผักกะแยง
ขะแยะ
ผักเออผักผักสะแงะผักสะแงะ
สะแงะ
เออที่เฮาแกงญี่ปุ่นนั่นล่ะเขาใส่ผักอันนั้นล่ะไปกินแกงใส่ไก่นั่นน่ะ แม่ไปกินเออใส่ผักสะแงะแม่นอยู่แต่อันนี้นี่เอ้าคือมีตอนหมูเห็นบ่เอาผักโว้ยเกิดมาหัวก็กินเคยกินเด้อค่ะแกงหน่อไม้ใส่หมู
อ่าสาดคุณย่าต้องไปล้างเด้ค่ะซั่นค่ายนะคะ
เออจ้าต้องไปล้างเบิ่งให้มันคายลูก เอาอันนั้นอยู่บัดนี้โอ
มีหน่อไม้ก็มีไข่นะคะพี่น้อง
้ มีขนในน้ำหน่อไม้พุ่นน่ะ
หน่อไม้ก็ยังมีไข่อ่อพี่น้อง
พุ่นน่ะ <laughs> โอ้ยมุกใดน้อสิบ่ได้ไปเล่นตลกซะบ่มีใครออกพุ่นเลย <laughs> ลูกสาวลูกสาวเล่นตลกเลยเด้อพี่น้อง
หนู หนูถือคออ้ำมือนั้นบังไพ่แสนน่ะหนูก็เปิดหมุนไหนหนูก็เงิมอยู่ด้วยนี่
<laughs> นั่นล่ะ ป๋าโทรมาว่าหั่นป๋าจะว่าโอ้ยบักว่าแสนหยังแสนให้สร้างเฮียนได้เป็นหลังว่าซั่นเพิ่นว่า
เอ้าก็เข้าใจว่าเป็นอันนั้นอีหลีได้แล้วก็แบบหนูกับความขืนนะเพราะว่าเห็นอัน อัน แม่แม่แหลมอัน เอาอันทองไปจำมือนั้นหนูก็เข้าใจว่ามันแพงอีหลีฮอดแสนเพราะว่าคันซั่นเราคือสิบ่เอาทองไปจำดอกมันก็คือสิแพงเติมบังไพ่อะนะป้าไปซื้อบังเราเป็นแสนก็เห็นเงินได้เป็นล้านหนูก็ใช้ได้เงินเนาะ
แพง <laughs> ไอ้บ่จ้าบัดนี้มันเขาวัดขนาดมันลูก
โอ
ข้นาดมันซื่อๆ
เอากัน
บั้งไฟแสนบั้งไฟล้านก็สิใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆ
มีบ่มีบ่บางอันอันบังหาร้อยราคาเท่าไหร่แม่หน่อย
นี่มีมีห้าร้อยพันพันกว่า
โอ้เอาให้เรา
มันแล้วแต่รุ่นแล้วแต่รุ่นแหม
คันได้สองล้านวิวเอาให้พอสำนั้นแหละ
เออเพราะว่าคันอัน คันบั้งใหญ่ขึ้นก็แพงขึ้นไปเรื่อยไหมลูก
บังใหญ่สุดน่ะแพงจักบาทไหมหน่อย
โอ้บั้งไฟล้านมันก็สิหลายหมื่นอยู่เด้ลูก
โอ้
แต่กี้หลังบ้านปู่การแฮ่งมีฮอดแนวอัดบั้งไฟตัว
โอ้
มีแท่นอัดพุ่นตัวปู่การแต่กี้มักหลาย
พอมากมาแห้งพอมาลงมักบังไฟ
เอ้า ก็คือไอ้นุ้ยโน่นั่นแหละเห็นบ่น้องน่ะ ฮอดยามอันไป หัวลูกคือกันเท่านั้นน่ะ ผู้ใหญ่บ้านก็ซ้ำพอแต่กี้พาไปนำพอมีแต่ผู้ใหญ่บ้านนี่ล่ะไปนำพอผู้อื่นก็บ่ไป
โอ้
ไปแต่น้อยผู้ใหญ่บ้าน
ก็เลยอยากให้ความสุขพอคันเพลงได้สองล้านวิว
เออบั้งไฟบัดนี้นะบัดนี้ให้นีโน่ต้องไปซ้ำนีโน่ไว้ ต้องไปซ้ำนีโน่ไว้แม่ลูกหลักเสื้อไผ่บัดนี้
เนาะคุณ
เออ
แม่หน่อย
เสื้อไผ่ไว้บัดนี้นีโน่ล่างให้พร้อมอย่างดีนีโน่ล่างก็สุดยอดซ้ำผู้ใหญ่บ้านล่างเด้
โอ้
เอาเลยแจกบั้งไฟเอานี่ของขวัญว่าซั่นเด้อโอ้ยสิถือคิงคักแท้คือสิถือคิงคักแท้ได้ของมักเอ้ยคือสิโพดโพแท้บัดนี้
แต่ว่าอย่าบอกอย่าบอกพ่อพี่น้องให้ได้สองล้านวิว
โอ้ แบบบ่ปากแล้ว หัวฮ่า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 โลดเดียว
สิให้พ่อบ้างนึงค่ะแต่
เด้อแม่นแม่นแม่นพี่น้องแต่เบิ่งคำหลาสิเซอร์ไพรส์พ่อบัดนี้แต่เบิ่งเปียง
ให้ความสุขพ่อนะคะพี่น้อง
แม่นบัดนี้เฮาก็ต้องเว้าแต่กับถามนีโน่เดี๋ยวอันแม่จะเอิ้นไปดอกนีโน่มาพี่มาพี่สั่งแหน่ลูกเอาสั่งให้อีพ่อจักบั้งแหน่เด้อแต่อย่าบอก
ก็บอกแม่บ่ได้เด้พี่น้องบอกแม่บอกแม่บ่ได้เพราะว่า
เออบ่บอกแต่นีโน่ให้มันเป็นผู้สั่งให้มันผู้ล้างแล้วยามนั้นจะแบกมาเลยแต่ของก็ย่างนะเอานี่ของขวัญพ่อมีของขวัญให้อยู่ว่าซั่นเอานี่ของขวัญไปว่าซั่นแหมมึงล้างมาอย่างเดียวสิบ่จูดเลยบ่ <laughs> ยันยันล้างมาแล้วยันจูดเลยอยู่โอ้เนาะเนาะมาเด้อค่ะพี่น้อง
มากินแกงหน่อไม้เด้อค่ะพี่น้อง
แกงหน่อไม้เด้อค่ะเด้อคำลาสิแกงเขาบ่หั่นเด้ค่ะเบิ่งดู
ทุบค่ะพี่น้อง
ทุบเอาเลย ทุบเอาเลย ทุบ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 เลย
ผู้ใดอยากกินแกงหน่อไม้มาเด้อค่ะพี่น้อง
จ้าสวัสดีเด้อค่ะคุณแม่ สวัสดีค่ะคุณแม่ คุณแม่คุยกับลูกสาวเพิ่น
มากินข้าวอยู่นะคะ
มาเว้านำลูกสาวหาลูกสาวแต่เช้ามาเลยมาคุณแม่วิไลพร
กินข้าว
อืมเอาแล้วปิดเสียงไงบ่นั่นเออพี่น้องบ่เป็นหยังให้เรากินเลยลูกมาแล้วห่วงแล้วกับห่วงแล้วก็เว้าถามหาลูกสาวทุกเช้าล่ะค่ะทุกเช้ามาเลยโทรหาลูกเรายังว่าโอ้ยเป็นเจ้าบุญให้ดีให้ยังว่า
หนูก็บ่ได้ร่มน้ำไผดอกพี่น้องนอกจากพ่อกับแม่ฝั่งลาวแล้วก็อยู่อัน ยู เอส เอ เมื่อเท่านั้นแหละพี่น้องผู้บ่าวก็บ่มีค่ะ
โอ้ยบ่มีดอกผู้บ่าว
บ่มีฮอดผู้ร่มนำ
<laughs>
ผู้ฮ้ายค่ะก็ได้
โอ้ย
บ่มีฮอดผู้เว้านำแต่ละมื้อ
ไป อืม
ถามคุณย่าได้เลยกับไข่มุกได้เลยบ่มีผู้ใดเว้านำ
อยู่นี่ล่ะอยู่แต่ในบ้านเนาะก็อยู่แต่ในบ้านมีกับออกไปสำนักงานซื่อๆเนาะ
แต่ว่าหนูตั้งใจหนูอยากหาเงินจักสี่ห้าปีพู้นล่ะพี่น้อง
จ้าจั่งว่ากันเนาะเรื่องอื่นเราก็อยู่นี่ล่ะ
อนาคตจั่งว่ากัน ฮอดยามก็สิมาเองพี่น้อง
แม่นแม่นอยู่ลูกแม่นแม่นอดเอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้เด้อค่ะเด้อเดี๋ยวป้าหน่อยซอยลูกเก็ดแกงหน่อไม้ในหม้อก่อนแกงในหม้อ
แกงหน่อไม้แล้วแล้วก็ยังสิซ้อมเพลงอีกพี่น้อง
โอ
แล้วก็อุบไว้อยู่ค่ะเพลงขึ้นโชว์นะคะหนูก็ยังสิซ้อม
้ เออซ้อมไป
เพราะว่า
ซ้อมไว้ที่นี่ซ้อมใหม่ๆ
ค่ะ ต้องได้ซ้อม
แม่นซ้อมลูกซ้อมซ้อมโลดบ่เป็นหยัง
แต่ว่าเราซ้อมเสียงสดแล้วก็ไปเพื่อไปซ้อมใส่ดนตรีสดอีก
ใส่ดนตรีเลยเออแม่นแม่น
การที่ร้องเพลงระหว่างซาวกับดนตรีสดก็สิต่างกันอยู่ค่ะพี่น้อง
อืมมันบ่นั่นเนาะนี่ล่ะคนมันนั่นรู้จักอยู่มันนั่นอยู่เป็นหยังดอกค่อยไปลูกอ่ะ
อ่าๆๆผู้ใด
สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้เด้อค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ
ค่ะ สบายดี
สวัสดีค่ะ